นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุโขปุญญสะอุจโยติ ก็ขอความสุขสวัสดี จงมีกับพุทธบริษัทลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ ฟัง พระธรรม อยู่ขณะนี้ ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย ชีวิตของคนเรา เมื่ออุบัติบังเกิดมาแล้ว ที่อยู่ในโลกนี้ เราเกิดมา ได้เป็นมนุษย์ นับว่ามีวาสนา เพราะเราได้มาเจอแก้วรัตนะ สามประการ คือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ เราได้มาเจอสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคล แก่ชีวิต ของเราแล้ว เมื่อเรามีชีวิตที่ดี มันก็ต้องมีชีวิตที่ประกอบไปด้วยความทุกข์ ทุกข์นั่นเกิดขึ้นจากอะไรกันแล้วลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น ก็เพราะใจของเรานี่แหละ มันเป็นต้นเป็นมูลเหตุ แห่งกิเลสทั้งหลาย ที่เราตกเป็นขี้ข้า ของตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ เมื่อเราตกเป็นขี้ข้า ของ อายตนะทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจแล้ว เมื่อเราอยู่ในโลกนี้ ถ้าเรามาพิจารณาให้เห็น ด้วยความจริงด้วยปัญญาของเรา ว่าเราอยู่ในโลกของความสมมุติ เราอยู่กับสมมุติตั้งแต่เกิด มันเป็นของสมมุติทั้งหมดทั้งสิ้น เราอยู่ กับสมมุติ และเราก็ยังหลงติดอยู่กับสมมุติ ทำอย่างไร ที่จะให้จิตให้ใจของเรา หายจากการหลงสมมุติได้ ถ้ามันหายหลง เมื่อใด ก็สบายเมื่อนั้น แต่ถ้ามันไม่หายหลง มันก็ยังต้องทุกข์ ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่จะอุปมาอุปไมย หรือยกตัวอย่างง่ายๆ เราจะได้รู้กันว่า คำว่าหลงมันหลงอยู่ในสมมุติเนี่ย มันหลงอย่างไร เอาละ เรานั่งกันอยู่ตอนนี้ คืนนี้ เราก็จะได้รู้กันเลยว่า พวกเราหลงกันหรือไม่หลง เรา มาพิจารณาดูว่า เอาแค่มืดกับสว่างแค่นี้ก็พอ พอมืดปุ๊บ เราก็มานึกถึงว่า มันมืดแล้วเมื่อมันมืดแล้วเดี๋ยวจะต้องนอน นี่มันก็หลงกับความมืดหลงกับความสว่างแต่อากาศมืดหน่อยเดี๋ยวมันก็หลงมันอยากจะนอนแล้วพอถึงเวลา3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะว่าโอ้โหมันดึกแล้วหรือตี 1 ตี 2มันดึกมาก เราก็ง่วงจัดเอาแล้วแค่นี้มันก็หลงถ้าเรามอง เป็นปัญญา ที่คำว่าหลงนี่เราเห็นไหมว่าเราหลง เอาเราไม่ต้อง <coughs> คิดอะไรมากสมมุติเราไปต่างประเทศ ประเทศเขากลางวัน ประเทศเราเป็นกลางคืน พอไปถึง ก็เป็นเวลานอนของบ้านเรา แต่ไม่เห็นมันง่วงเลยเพราะที่โน่นมันสว่างแล้วมันก็ไปหลงต่ออีกคำว่าหลงต่อโน่นที่โน่นนั่นพอถึง เวลาเขามืดลงตอนโน้นมันก็ ไปหลงมืด <coughs> ตอนโน้นก็ต้องนอนตอนโน้นอีกจิตมันหลง <coughs> ขนาดนี้ พอสว่างขึ้นมามันก็เอาอีกแล้วนอนไม่ได้แล้วมันสว่างแล้ว เราก็หลงสว่างอีกแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เหมือนกับเราจะต้องกิน เหมือนกับว่าถึงเวลาปุ๊บได้เวลากินแล้วถ้า <coughs> ไม่ได้กิน เดี๋ยวมันก็จะ ไม่สบายเกิดอาการหิวเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้น เรามาพิจารณาให้เห็นว่าความหลงนี่แหละเป็นตัวบอกเกิดเป็นตัวกิเลสเป็นตัวตัณหา เป็นอุปทานอย่างสูงทำให้เราหลงติดอยู่ในวัฏสงสารนี้ ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย เราจะหนีออกจากความหลงได้อย่างไร การจะหนีออกจากความหลง ในโลกสมมุตินี้ เราต้องมานั่งพิจารณาโดยใช้ปัญญาไต่ตองมองให้ถึงหลักความเป็นจริง เมื่อเรายังหลงอยู่ เราจึงจำเป็นจะต้องมีศีล เพื่อให้ศีลเป็นตัวกำกับเป็นตัวดูแล ให้เรานั้นไม่เลยเถิดหรือเลยเกินไปกับความหลงทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้นในจิตในใจของพวกเราทั้งหลาย จะทำอะไรมันต้องมีกฎเกณฑ์มีข้อบังคับเอาไว้ เพื่อไม่ให้เราหลงไปกับกิเลสหรือมารร้ายทั้งหลายเหล่านั้นจึงให้เราพยายามตั้งหน้าตั้งตา ตั้งใจ รักษาศีลเพื่อเมื่อเรามีศีลโดยสมบูรณ์แล้วเราไม่หลงในสมมุติไม่เหมือนพระเจ้าทั้งหลายที่ท่านอยู่เหนือสมมุติแล้วท่านจะทำอะไรก็ได้เพราะเราอย่าไปดูเพราะท่านอยู่เหนือโลกท่านมีแต่กิริยาแต่ท่านไม่ได้ติดแล้วกับความหลงทั้งหลายท่านมีแต่กิริยาเท่านั้นท่านไม่ได้มีใจเกาะติดอยู่กับความหลงทั้งหลายแต่พวกเราทั้งหลายที่ยังมีความหลงเราจึงต้องมีศีลเป็นตัวรัดเป็นตัวบังคับเอาไว้ เพื่อให้เราได้พิจารณา ให้ศีลเป็นตัวกำกับตัวดูแลพวกเราทั้งหลาย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยอันเป็นที่รักเราจงใคร่ควรและเราก็จงมองพิจารณาให้มันเกิดเป็นประโยชน์แก่จิตแก่ใจ ของพวกเราทั้งหลาย ถ้าเราหลงอยู่ในความหลงหลงอยู่ในโลกติดอยู่กับความสมมุติกันมากเท่าไร เราก็ทุกข์กันมากเท่านั้น ทุกคนเมื่อเกิดมาแล้ว ประสบกับความทุกข์เมื่อเราประสบกับความทุกข์แล้ว ถ้าเราไปถามทุกคนว่าใครอยากจะทุกข์บ้าง ไม่มีใครอยากจะทุกข์และเมื่อไม่มีใครอยากจะทุกข์แล้วเราย้อนถามกลับไปอีกว่าเรามีใครปฏิบัติตรง ต่อคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราบ้าง และเราปฏิบัติได้เท่าไร เราปฏิบัติมากน้อยเพียงไร เรามีความที่จะออกจากวงกลมข้ามพ้นห้วงแห่งความโลกสมมุตินี้กันเท่าไหร่ ถ้าเรายังติดในสมมุติเรายังเพลิดเพลินในกามคุณของตัวสมมุติในโลกนี้ทั้งหลาย เราก็ย่อมไม่ถึงฝั่ง แห่งพระนิพพานเป็นแน่แท้ ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย ใช้ปัญญามองใช้ปัญญาพิจารณา มองให้รู้แจ้งแทงตลอดในหลักธรรม พยายามมีศีลประพฤติปฏิบัติสวดมนต์เจริญภาวนาเพื่อขัดเกลาจิตขัดเกลาใจของพวกเราให้ใสสะอาดดุจดังแก้วมณีรัตนโชติฉันใดก็ฉันนั้น เวลาเราปฏิบัติเจริญสวดมนต์ หรือเรานั่งสมาธิภาวนานั้น ก็ถือว่าเราตัดความโลภความโกรธความหลงได้ขณะหนึ่งเพราะขณะเราสวดมนต์ก็ดี ใจของเราก็จะจดจ่ออยู่ต่อองค์ธรรมหรือบทสวดมนต์ที่เรากำลังสวด ทำให้เราไม่ไปยึดติดอยู่กับโลกสมมุติตามโลกียวิสัย ของปุถุชนทั้งหลายที่ยังหลงข้องแวะ กับโลกสมมุติแล้วก็หาว่าโลกสมมุตินั้น เป็นของสวยสดงดงามเป็นของที่ดีเมื่อเราไปติดโลกสมมุติกันมากเท่าไร ความทุกข์ก็เกาะกินเหมือนโรคมะเร็งร้ายที่มันกินใจของเราฉันใดก็ฉันนั้น ทำให้เรานั้นตกอยู่ใต้เป็นขี้ข้าของโลกสมมุตินี้ ไม่มีที่สิ้นสุดและเราก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ในห้วงแห่งความทุกข์นี้ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าความทุกข์ทั้งหลายนั้นเราจะต้อง เจอได้อย่างไร เอาแค่เราเกิดกระทั่งตายมันมีแต่ความทุกข์หาความสุขจริงๆได้ที่ไหน ลองถามใจถามตัวเองเราดูนะลูกเอ้ยหลานเอ้ย ว่าความสุขจริงๆนั้นตั้งอยู่ตรงไหน โลกนี้ทั้งโลกจงจำกันไว้นะลูก ในโลกียสุขนั้นโลกียสุขทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีความสุขใดที่เป็นโลกียะที่มันจะไม่แฝงเอาไว้ด้วยความทุกข์ มันเป็นความทุกข์ทั้งสิ้นในโลกียสุข แต่ถ้าเป็นโลกุตตระสุขหรือบรมสุขนี้แล้ว ฉันใดก็ฉันนั้น ย่อมไม่มีความทุกข์อย่างอื่นมาเจือปนให้จิตของเราเศร้าหมองด่างพร้อยได้ตลอดเวลา เราเกิดมาเป็นคน เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ชาติหนึ่ง ภพหนึ่ง ก็พยายาม สวดมนต์เจริญภาวนากันเข้าไว้ เมื่อเราเจริญมนต์นั่งปฏิบัติภาวนามากเท่าไร กิเลสร้ายทั้งหลายมันก็ค่อยๆหลุดออกไป อุปมาอุปไมยเหมือนสมมติว่าบางคนนี้มีขี้ไคลเกาะตามตัวอยู่มาก แต่ไม่ยอมขัดสีฉวีวรรณให้มันออกจากกายไป มันก็ยิ่งหนาเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราเป็นผู้มีปัญญาเรารู้ว่าขี้ไคลนี้เป็นของไม่สวยสดงดงามเป็นที่น่ารังเกียจของคนที่เห็นคนที่มองเราพยายามขัดถูจนขี้ไคลทั้งหลายร่อนหลุดออกจากกายไปทั้งหมดนั่นก็ถือว่าเราได้ชำระล้างให้ร่างกายของเรา ได้มีความใสสะอาดเกิดขึ้น ก็เหมือนใจของพวกเราทั้งหลายที่เรารับเอาอารมณ์ภายนอกที่ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจเป็นตัวรับแล้วเราก็มาปรุงแต่งเกิดตกเป็นขี้ข้าเป็นอยู่ใต้โลกสมมุตินี้ แล้วเราเลยมานั่งทุกข์ทุกวันกันนี้ก็เพราะว่าเราหลงจมอยู่กับกิเลสทั้งหลายเราจะไปโทษคนอื่นหรือบุคคลอื่นไม่ได้เราต้องโทษตัวเราเองที่เราปล่อยอารมณ์ใจของเราให้ตกเป็นขี้ข้าของกิเลสร้ายทั้งหลายเหล่านั้น ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย ชั่วชีวิตหนึ่งชั่วชีวิตหนึ่งนั้น เราทำดีเท่าไรทำชั่วเท่าไร เราลองมองดูสิว่าเราจะทำดีต่อไปได้อีกสักกี่ปีเราจะทำชั่วไปได้อีกสักกี่ปี คนเราที่มีโลภมีโกรธมีหลง มันตกอยู่เป็นขี้ข้าตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสร้ายทั้งหลายเหล่านั้นก็เพราะอะไรก็เพราะใจตัวเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราหลงเพลิดเพลินไปกับกามคุณทั้งหลาย หลวงปู่หวังว่าลูกหลานทุกคน เมื่อได้ฟัง คำสอนหรือได้ฟังที่หลวงปู่พูดนี้คงพอเข้าใจว่าโลกสมมุตินี้มันเป็นตัวทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะใจเป็นเหตุ เมื่อใจเป็นเหตุแล้วเกิดที่ไหนต้องดับที่นั่นเมื่อใจเป็นต้นเหตุแห่งกองทุกข์ทั้งหลายเราก็ต้องดับที่ใจของเราไม่ใช่ดับที่ตาหูจมูกลิ้นกายเพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันทำหน้าที่ของมัน มันจะขาดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่เรารับแล้วเราเอาอารมณ์ทั้งหลายมาปรุงแต่งเกิดขึ้นให้ยินดีไม่ยินดีให้เราหลงเพลิดเพลินไปกับโลกียสุข เท่านั้นเอง ก็หวังว่าลูกหลานทุกคนเมื่อได้ฟังหลวงปู่พูดในวันนี้ก็พอจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ก็สุดแท้แต่ปัญญาบุญบารมีวาสนาเก่า เราหลง อยู่ในโลกสมมุติเท่าไร เราก็ทุกข์มากเท่านั้น วันนี้ก็พูด ได้พอประมาณแล้วก็ขอให้ลูกหลานทุกคนได้สวดมนต์แล้วก็ได้เจริญปฏิบัติภาวนานึกถึงพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นอารมณ์ภายในของพวกเราทั้งหลายเอายาคุณวิเศษยาแห่งพระรัตนตรัยนี่แหละลูกเอ้ยหลานเอ้ยเอายาแห่งพระพุทโธยาแห่งพระธัมโม ยาแห่งพระสังโฆไปรักษาใจนะลูกเมื่อเราเอายาเหล่านี้ไปรักษาใจเอาองค์ภาวนาไปรักษาใจเอาการปฏิบัติไปรักษาใจ โรคร้ายทั้งหลายมันก็สูญสิ้นเดี๋ยวมันก็หายไปเองแหละลูกเอ้ยหลานเอ้ยขอโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะลูกเอ้ยหลานเอ้ยบุญใดดีขอให้ทำบุญใดชั่ว หรือสิ่งที่ชั่วเป็นเครื่องเศร้าหมองถ้าเรายังละไม่ได้ก็ขอให้ค่อยๆละค่อยๆลดแล้วมันก็เลิกไปเองดีกว่าเราไม่ละไม่ลดไม่เลิกเอาเสียเลยแล้วเรานี่แหละจะเป็นตัวชนวนก่อให้เกิดทุกข์ไม่มีวันที่สิ้นสุดทุกภพทุกชาติขอโมทนาบุญเอวังก็มีด้วยประการฉนี้